สวัสดีครับ อาจารย์ Dr. Sumet เขียวงามดีและอาจารย์ประสม ฤกษ์ปรีดาพงศ์กับผมนายพานุกิจตลับทอง รหัสประจำตัว 61127339064 นะครับ นักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการจัดการซัพพลายเชนธุรกิจ ธุรกิจพาณิชย์นาวี วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ศูนย์การศึกษาจังหวัดนครปฐม ขอนำเสนอรายงานวิชาการการจัดการตัวแทนและผู้ส่งสินค้าทางทะเลในหัวข้อ การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ สาธารณูปการในสังกัดกระทรวงคมนาคม ก่อตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2494 นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดดำเนินการและนำมาซึ่งความเจริญของกิจการท่าเรือ เพื่อประโยชน์แห่งรัฐและประชาชน ในปัจจุบันการท่าเรือแห่งประเทศไทยรับผิดชอบบริหารท่าเรือที่สำคัญได้แก่ ท่าเรือกรุงเทพ ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือเชียงแสน ท่าเรือเชียงของ และท่าเรือระนอง หลังจากประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อปีพ.ศ. 2475 ความคิดริเริ่มที่จะก่อสร้างท่าเรือของรัฐให้ทันสมัย โดยพลเรือโทพระยาราชวังสรรค์ ซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในขณะนั้น ได้เสนอในโครงการขุดลอกสันดอนปากน้ำเจ้าพระยา เพื่อส่งเสริมกิจการด้านพาณิชย์นาวีให้เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ สามารถผ่านร่องน้ำเข้ามาบรรทุกขนถ่ายสินค้าจากท่าเรือได้อย่างสะดวกและปลอดภัย แทนการลำเลียงสินค้าระหว่างกรุงเทพและเกาะสีชัง ที่เคยปฏิบัติกันมาแต่เดิมและปรับปรุงท่าเรือ ที่มีอยู่ให้เป็นท่าเรือที่ทันสมัย เพื่อส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศ แต่โครงการของพลเรือโทพระยาราชวังสรรค์ต้องประสบอุปสรรคนานาประการ ดังนั้น รัฐบาลไทยจึงได้ส่งเรื่องขอความช่วยเหลือไปยังสำนักงานใหญ่สันนิบาตชาติ ณ กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 2 ปีต่อมาสันนิบาตชาติได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเดินทางมาสำรวจสภาพเศรษฐกิจการค้าในกรุงเทพ และสำรวจสถานที่สร้างท่าเรือของรัฐบาลไทย โดยผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ได้เสนอให้มีการขุดลอกร่องน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและเสนอบริเวณที่จะก่อสร้างท่าเรือให้รัฐบาลไทยเลือก 2 แห่งคือ ที่ปากน้ำสมุทรปราการ กับที่ตำบลคลองเตย รัฐบาลจึงก่อสร้างท่าเรือซึ่งก็คือบริเวณของการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะดิฉันนางสาวมณิชาอินสว่างนะคะ สาขาธุรกิจพาณิชย์นาวีรหัส 61127339043 นะคะ ระยะเวลาที่ผ่านมานะคะของการท่าเรือนะคะ ได้พัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพนะคะ ให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่นะคะ โดยท่าเรือต่างๆนะคะ ที่อยู่ในความรับผิดชอบ นอกจากนี้นะคะยังได้นำการระบบการบริหารจัดการสมัยใหม่ และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ เข้ามาในการบริหารงานของท่าเรือนะคะ เพื่อความคล่องตัวในการดำเนินงานและรองรับการขยายของธุรกิจใหม่ๆที่เกี่ยวเนื่องในอนาคตนะคะ ตลอดจนนำระบบรับรองมาตรฐานคุณภาพต่างๆ มาใช้เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการหรือลูกค้านะคะ ณ วันนี้นะคะ การท่าเรือได้ก้าวมาเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะ ที่มีบทบาทมากขึ้นในการขนส่งสินค้าค่ะ ค่ะ การท่าเรือนะคะก็คือ การท่าเรือแห่งประเทศไทยแห่งนี้นะคะ มุ่งมั่นที่จะเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพในการดำเนินการธุรกิจของท่าเรือนะคะ เป็นธุรกิจนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการท่าเรือ โดยการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่องค์กร และความภาคภูมิใจให้แก่ผู้ใช้บริการหรือลูกค้านะคะ การดำเนินธุรกิจมีความโปร่งใส เป็นที่น่าเชื่อถือและสามารถตรวจสอบได้ค่ะ ค่ะ การท่าเรือนะคะได้กำหนดกลยุทธ์และระบุกิจกรรมเชิงกลยุทธ์นะคะ เพื่อให้บรรลุกลยุทธ์ตัวชี้วัด เป็นเป้าหมายขององค์กรและใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานระหว่างปีงบประมาณ 2562 ถึง 2566 ดังนี้นะคะ โดยทางเรานะคะก็ยกมากลยุทธ์เพียงแค่ 4 กลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์ที่1นะคะก็คือเพื่อพัฒนาบริการโครงสร้างพื้นฐานของท่าเรือนะคะ ให้มีมาตรฐานระดับโลก สนับสนุนการดำเนินธุรกิจเป็นหลัก ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นค่ะ กลยุทธ์ที่2นะคะก็คือพัฒนาและขยายบริการธุรกิจหลักและธุรกิจเกี่ยวเนื่องที่เชื่อมโยงโครงสร้างนะคะ การขนส่งสินค้าและระบบโลจิสติกส์และสนับสนุนกิจการท่าเรือและพัฒนาประเทศค่ะ กลยุทธ์ต่อไปนะคะ กลยุทธ์ที่3นะคะคือพัฒนาสินทรัพย์ในเชิงธุรกิจ โดยจัดตั้งบริษัทลูก เพื่อช่วยดำเนินการสนับสนุนการสร้างมูลค่าเพิ่ม และผลตอบแทนให้แก่ลูกค้าค่ะ กลยุทธ์สุดท้ายนะคะคือพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการปฏิบัติงานโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นหลักค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมรพัฒน์ โพธินันทวงศ์ รหัส 065 ค่ะ Competitor นะคะ คือการแข่งขันในเวทีการค้าที่มีการรุนแรงมากขึ้น ผู้ที่จะอยู่รอดและยืนหยัดในเวทีการค้าได้ก็คือ ผู้ที่พัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดนิ่ง ท่าเรือแหลมฉบัง ในฐานะที่เป็นประตูการค้า นับว่ามีบทบาทสำคัญในการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ ท่าเรือแหลมฉบังจึงต้องเร่งพัฒนาตนเองให้มีความสามารถ พร้อมที่จะให้บริการแก่ผู้ประกอบการและลูกค้า พร้อมทั้งมีต้นทุนด้านโลจิสติกส์ที่ลดลง เพื่อสามารถสู้คู่แข่งจากต่างประเทศได้ ในการจับมือเป็นพันธมิตรกับท่าเรืออาเซียนนั้น ท่าเรือแหลมฉบังไม่มองในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเป็นคู่แข่ง โดยวางจุดยืนเป็นท่าเรือที่คอยสนับสนุนท่าเรือประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งด้านการค้า ให้ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำงาน เพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างท่าเรือในกลุ่มประเทศอาเซียน ไม่ว่าจะไปลงที่ไหนก็ตาม เราจะไม่ฉกฉวยลงที่ประเทศไทย แต่เป้าหมายที่แท้จริง คือต้องการให้สินค้าส่งไปที่ประเทศปลายทาง ได้รับบริการที่ดี ต้นทุนด้านโลจิสติกส์ที่ต่ำลง และบริการที่ได้มาตรฐาน ดังนั้นทุกประเทศในกลุ่มต้องเดินไปด้วยกัน ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกัน เพื่อให้ลดต้นทุนการผลิต และสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นทั่วโลกได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิชยุทธพุทธารหัส 61127339245 อันดับหนึ่งนะครับ สายเรือเมอร์กไลน์สายเรือเมอร์กไลน์ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางบนเรือทุกลำทั้งหมด 481,341 TEU คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดขนส่งตู้สินค้า 17.9% โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 706 ลำ อันดับ 2 นะครับ สายเรือ MSC หรือ Mediterranean Shipping Co สายเรือ MSC ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางบนเรือทุกลำทั้งหมด 3,305,720 TEU คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดขนส่งตู้สินค้า 14.5% โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 522 ลำ อันดับ 3 นะครับ สายเรือคอสโกชิปปิ้ง สายเรือคอสโกชิปปิ้งปัจจุบันมีพื้นที่ระวางบนเรือทุกลำทั้งหมด 2,790,100 TEU คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดขนส่งตู้สินค้า 12.2% โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 461 ลำ
นางสาวสุมิตาพงเงินค่ะ รหัส 206 อันดับที่ 4 นะคะ สายเรือ CMA CGM สายเรือ CMA CGM ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางตู้สินค้าบนเรือทุกลำรวมกัน 2,634,204 TEU ค่ะ คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดขนส่งผู้สินค้า 11.5% โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 503 ลำค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ บริษัท ฮาแพคลอย ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางตู้สินค้าบนเรือทุกลำรวมกัน 1,644,565 TEU ค่ะ คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดขนส่งตู้สินค้า 6.2% โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 231 ลำค่ะ อันดับที่ 6 นะคะ Ocean Network Express หรือ ONE สายเรือ Ocean Network Express ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางตู้สินค้าบนเรือทุกลำรวมกัน 1,525,952 TEU คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดขนส่งตู้สินค้า 6.7% โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 218 ลำค่ะ
กับผมนะครับนายวันเฉลิมกิ่งแก้วนะครับ รหัส 135 นะครับ อันดับที่ 7 นะครับ สายเรือเอเวอร์กรีนนะครับ ปัจจุบันนะครับมีพื้นที่ระวางนะครับ ตู้สินค้าบนเรือทุกลำรวมกันนะครับ 1,216,600 นะครับ 74 TEU นะครับ คิดเป็นส่วนแบ่งนะครับของตลาดขนส่งตู้สินค้านะครับ 5.3%นะครับ และปัจจุบันนะครับมีเรือประจำการนะครับ ทั้งหมด 202 ลำครับ แล้วก็อันดับที่ 8 นะครับ สายเรืออย่างหมิงนะครับ มีพื้นที่ระวางตู้สินค้านะครับ บนเรือทุกลำนะครับ รวมกันนะครับ 636,000นะครับ389 TEU นะครับ แล้วก็มีส่วนแบ่งนะครับของตลาดขนส่งตู้สินค้านะครับ 2.8%ครับ และมีเรือประจำการนะครับทั้งหมดนะครับ 96 ลำนะครับ อันดับที่ 9 นะครับ สายเรือฮุนไดครับ มีพื้นที่ระวางตู้สินค้านะครับ บนเรือทุกลำรวมกันทั้งหมดนะครับ 424,742 TEU ครับ คิดเป็นส่วนแบ่งของตลาดขนส่งตู้สินค้านะครับ 1.9%ครับ และก็มีเรือประจำการทั้งสิ้นนะครับ 72 ลำครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิลปภาบุญมี รหัสนักศึกษา 61127339086 ค่ะ อันดับที่ 10 สายเรือ PIL ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางตู้สินค้าบนเรือทุกลำรวมกัน 418,489 TEU คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดขนส่งตู้สินค้า 1.8% โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 127 ลำ อันดับที่ 11 สายเรือ ZIM ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางตู้สินค้าบนเรือทุกลำรวมกัน 333,107 TEU คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดขนส่งสินค้า 1.5% โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 68 ลำ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพวิทย์พวงนวม รหัส 61127339217 ครับ อันดับที่ 12 นะครับ สายเรือวันไฮไลน์สายเรือวันไฮไลน์ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางตู้สินค้า บนเรือทุกลำรวมกัน 240,418 ETU ครับ คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดตู้ขนส่งสินค้า 1.1%ครับ โดยมีเรือประจำการ 90 ลำครับ อันดับที่ 13 สายเรือ IRISL Group ครับ สายเรือ IRISL Group ครับ ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางตู้สินค้าบนเรือทุกลำรวมกัน 154,415 ETU ครับ คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดตู้ขนส่งสินค้า 0.7% ครับ โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 50 ลำครับ อันดับที่ 14 นะครับ สายเรือ KMTC ครับ สายเรือ KMTC ปัจจุบันมีพื้นที่ระวางตู้สินค้า บนเรือทุกลำรวมกัน 153,576 ETU ครับ คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดตู้ขนส่งสินค้า 0.7% ครับ โดยมีเรือประจำการทั้งสิ้น 65 ลำครับ แล้วก็มาดูรูปภาพโซวอนนะครับ
ผมนายวรรณรงค์ ศรีสุข รหัส 60127339026 สาขาธุรกิจพาณิชย์นาวี จุดแข็งนะครับ จะเป็นที่รู้จักในคนส่วนมากที่ต้องการใช้บริการ มีความปลอดภัยสูง และมีโครงสร้างพื้นฐานท่าเรือมีมาตรฐานระดับโลก มีการพัฒนาสู่การค้าหลัก และเป็นศูนย์กลางการถ่ายเปลี่ยนรูปแบบการขนส่ง และเป็นการพัฒนาสินทรัพย์ในเชิงธุรกิจ เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่ม คติที่ใช้ยึดมั่นก็คือ การเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่มากพอที่จะอยู่รอดในอุตสาหกรรม แต่ก็มีขนาดเล็กพอที่จะรับฟังและเข้าใจความต้องการของลูกค้า และยังรักษาการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า ช่วยให้ใกล้ชิดกับลูกค้าอยู่เสมอ และได้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานที่สั่งสมมากว่า 130 ปี ทำให้เข้าใจถึงการดูแลลูกค้าและการให้ความสำคัญกับลูกค้า จุดอ่อนนะครับ ทุกวันนี้ธุรกิจสายเรือไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ เนื่องจากปัญหาการขาดทุนอย่างต่อเนื่องหลายปี และราคาเฟรทก็คงยังตกต่ำเป็นอย่างมาก ถึงแม้ปี พ.ศ. 2017 ราคาเฟรทจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้น แต่ยังไม่เพียงพอ สายเดินเรือต่างๆ จึงมีการรวบรวมกิจกรรม save cost ในด้านต่างๆ และดิ้นรนเอาตัวรอดให้ผ่านช่วงยากลำบากเหล่านี้ได้ครับ
ผมนายชยธร อ่อนวรรณา รหัส 60127339024 สาขาธุรกิจพาณิชย์นาวี โอกาสนะครับ ความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆนะครับ การท่าเรือได้ดำเนินการนโยบายประสานความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศ อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการดำเนินงานและอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับ อุปสรรคนะครับ เพื่อเป็นการรักษาความสามารถทางการแข่งขันและประคับประคองกิจการให้สามารถดำเนินการต่อในอุตสาหกรรมอย่างราบรื่นนะครับ ซึ่งสายการเดินเรือหลายแห่งได้ค้นพบว่าการควบคุมธุรกิจน่าจะเป็นทางออกที่ช่วยให้เกิดการประหยัดค่าใช้จ่าย และสามารถขยายความ สามารถในการให้บริการและ เพิ่มความถี่ของการบริการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ แนวโน้มของธุรกิจในอนาคตนะครับ การค้าระหว่างประเทศ มีแนวโน้มขยายตัวในอนาคตส่งผลให้ความต้องการใช้ท่าเรือเพื่อการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากจำนวนตู้สินค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ และท่าเรือขนส่งสินค้าหลัก ทั้งท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือแหลมฉบัง ต้องแบกรับจำนวนตู้สินค้าที่เพิ่มขึ้นเข้าออกอย่างหนาแน่นในปัจจุบันนะครับ มีแนวโน้มที่จะเกิดความแออัดมากขึ้นในอนาคตนะครับ ถึงแม้ว่า มีโครงการพัฒนาท่าเรือต่างๆ ที่ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันจะแล้วเสร็จนะครับ ดังนั้นการเร่ง ทำการศึกษาและวางแผนการพัฒนาท่าเรือในระยะต่อไปเพื่อรับรองการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในอนาคตนะครับ จึงเป็นสิ่งที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ